มาลุยงานวันสุดท้ายของปีกันครับ เช็ครถไว้ให้ทีมงานครับก่อนที่จะกลับไปเตรียมตัวอีกรอบหนึ่งมาเจอจานต้าระหว่างทางครับแล้วก็คาราวานหาเสียงนะช่วงนี้ก็จะใกล้เลือกตั้งนายกอบตแล้วครับบีบทีมงานเรียบร้อยครับแล้วก็แยกย้ายกันไปทำหน้าที่นะใช้ทีมขนทั้งหมด สี่ คนครับแล้วก็รถ สอง คันนะเป้าหมายงานขนวันนี้ก็คือ หนึ่งพัน ก้อนครับส่วนผมได้คู่หูเก่ากลับมาร่วมงานครับไปเป็นหนุ่มโรงงานมาหลายปีครับวันนี้ขอตัวให้กลับมาช่วยงานมี meeting ก๋วยเตี๋ยวช่วงเที่ยงกันด้วยครับก่อนที่จะแยกย้ายกันไปทำงานต่อด้วยความที่ไม่ได้ออกแดดมานานครับก็เลยให้พักซะหน่อยตอนแรกตั้งใจจะจบงานนี้ สองพัน ก้อนครับให้ได้ก่อนปีใหม่แต่ดูแล้วครับพันก้อนยังยากเลยนะมาอัดทิ้งไว้สองวันก่อนหน้านี้ก็ได้แค่สี่ร้อยก้อนครับวันนี้มาอัดเพิ่มได้อีกสี่ร้อยก้อนครับยังไงก็ยังไม่ถึงพันแล้วรถอีเขียวก็ยังมีปัญหาครับคาดหมดต้องได้ใช้รถไถลากไปแบบนี้ครับถึงจะมาถึงโกดังได้จากนั้นก็กลับมาลุยงานต่อครับสรุปแล้ววันนี้งานขนขนได้ประมาณเจ็ดร้อยก้อนครับยังเหลือฟางตรงทุ่งนาอีกประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบก้อนครับพวกนี้ให้น้องๆมาเก็บงานออกมานาครับมาเปิดไฟแคมป์ทิ้งไว้ก่อนที่จะกลับเข้ามาที่บ้านครับทีมงานรออยู่เพียบเลยอย่างที่บอกครับช่วงนี้ใกล้ปีใหม่แล้วก็จะปาร์ตี้เยอะหน่อย